ฮาเลลูยาพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราวันนี้ฮาเลลูยา พระเจ้าจะชำเรา เวลาเราตัดสินใจที่จะวันในพระวิญญาณฮาเลลูยาเราจะเชื่อฟังพระเจ้าและพระคำของพระเจ้า ฮาเลลูยา และเราจะกินผลดีของแผ่นดินอะไรที่เราต้องการพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะประทาน ไม่ว่าในด้านไฟวัตถุ ไฟ ร่างกายสุขภาพสันติสุข ความสัมพันธ์ฮาเลลูยาพระเจ้าจะให้สิ่งเหล่านั้นกับเราอันนั้นเป็นผลดีที่พระองค์จะให้เรากิน เราจะรับฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาคารามาราเซคารา ฮาเลลูยาพระเจ้าชมคุณวันนี้ในการวานในพระวิญญาณโตต่อไป คุณจะขอบคุณพระเจ้าและจะวางใจพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาคารามาราเซคาราฮาเลลูยายกมือกับพระเจ้าบอกว่าข้าพเจ้ามอบชีวิตนี้กับพระเจ้าแล้วฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาคารามาเซคาราโอรามาเซคาราโอ้ Lord ฮาเลลูยามาราเซคารา Bless him Father in Jesus name. Hallelujah marase I bless him. Bless him Father in the name of Jesus. Haramarasikala barasekala Haramarasikala Oh hallelujah. รับรับฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานฤทธิ์เดชในการวันในพระวิญญาณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณจะมีความชื่นบานสันติสุขฮาเลลูยาคารามาราเสคาลามทารามาสิคาตาสาลามาราเสคาลาทารามาราสิคาตาสาราฮารามาราเสคาลามาราเสคาวันในพระวิญญาณโตต่อไปอธิษฐานกับพระเจ้านมัสการพระเจ้าฮาเลลูยามาสิคาตาสาราและคุณจะเห็นผลที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนฮาเลลูยาวันโตต่อไปในพระวิญญาณฮาเลลูยาวางใจพระเจ้าต่อไปเชื่อฟังพระเจ้าฮาเลลูยาและสิ่งดีๆจะมาถึงคุณอย่างแน่นอนใช้ปรารถนาไม่ว่าในครอบครัวพระเจ้าจะประทานสิ่งเหล่านั้นฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันต่อไปวันต่อไปอย่ามัวลาในการอธิษฐานอย่ามัวลาในการนมัสการพระเจ้าฮาเลลูยาคารามาราสิคารามา วางใจพระเจ้าต่อไปฮาเลลูยาคารามาราสิคาลามาราสิคาลามาราสิคาลา โอรามาราสิคารามาราสิคาลามาราสิคาลามาราสิคาลาโอ้ฮาเลลูยาโอ้คามาราสิคาตาสารามาราสิคารารับการชำของพระเจ้าโตต่อไปในการวันในพระวิญญาณวันในพระวิญญาณโตต่อไป ใช้เวลากับพระเจ้าฮาเลลูยาอย่ามัวล้าในการทำสิ่งเหล่านี้ฮาลามาราเซการะและพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่กับคุณคุณจะกินผลดีพระเจ้าจะรักษารับการรักษาจากพระเจ้ารับกำลังใหม่ในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาคารามาราเซคาลามาราเซคาลาในพระนามของพระเยซูข้าพเจ้าประกาศฮาเลลูยาประกาศคุณจะกินสิ่งที่ดีเพราะว่าคุณกำลังหว่านในพระวิญญาณกำลังวางใจพระเจ้าอธิษฐานโตโตไปนมัสการพระเจ้าโตโตไปเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าโตโตไปฮาลามาสิคาราและคุณจะกินผลดีในแผ่นดินไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนสิ่งที่ดีๆจะมาถึงคุณฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูคริสต์ไม่ว่าสุขภาพแข็งกำลังใหม่กำลังใหม่ข้าพเจ้าประกาศสิ่งเหล่านี้รับกำลังใหม่รับกำลังใหม่สุขภาพใหม่ในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาอันนี้เป็นผลดีที่พระองค์กำลังให้เราสุขภาพใหม่กำลังใหม่ฮาเลลูยาสันติสุขที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาการามาราเซคาลามาราเซคาลาโอ้ฮาเลลูยาวันต่อไปวันต่อไปฮาเลลูยาฮาลามาราเซคาลามาราเซคาลาโอรามาราเซคาลาการามาราเซอย่ามัวล้าในการทำดีต่อไปฮาเลคุณจะเก็บเกี่ยวในวันเวลาของพระเจ้าฮาเลลูยาคารามาราเซคาลามาราเซคาลาตารามาราเซคาลามาราเซคาลาฮาเลลูยามาราเซคาลาโอรามาราเซคาตาซาลามาราเซคาลามาราเซคาลาโอวันในพระวิญญาณโตโตไป วันในพระวิญญาณแสวงหาพระเจ้าโตโตไปเชื่อฟังพระเจ้าฮาเลลูยาและพระเจ้าจะเสริมกำลังกับคุณฮาเลลูยาคุณจะมีความชื่นบานฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูคารามาราเสคารา ยกมือกับพระเจ้าบอกว่าข้าพเจ้ามอบชีวิตทั้งสิ้นกับพระเจ้ายกมือยกมือกับพระเจ้า การยกมือเป็นการมอบชีวิตเป็นการมอบชีวิตอันนี้เป็นการเริ่มต้นในการหว่านโดยพระวิญญาณเวลาเรามอบชีวิตทั้งสิ้นกับพระเจ้าเราสามารถหว่านในพระวิญญาณได้ฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาโอรามาสิคาตาซาลามาราเซคาราโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้วันในพระวิญญาณโตโตไปเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเท่านั้นฮาเลลูยาและคุณจะกินผลดีเนี่ยในแผ่นดินข้าพเจ้าประกาศสุขภาพใหม่กับคุณต่อไปมีกำลังมากขึ้นมีสุขภาพ โตโตไปในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาการปกป้องของพระเจ้าการปกป้องของพระเจ้าจะอยู่กับคุณโตโตไปฮาเลลูยาคารามาสิคาลาฮาเลลูยาฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าวันในพระวิญญาณโตโตไปเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคาลามารัสและสิ่งดีๆจะ ตามคุณฮาเลลูยาคารามาราเซคาลามาราเซคาราโอ้ฮาเลลูยาคุณกำลังหว่านในพระวิญญาณว่าปัจจุบันพวกคุณกำลังหว่านในพระวิญญาณแล้วคุณจะเก็บเกี่ยวฮาเลลูยาคุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆฮาเลลูยาคาลามาราเซคาลาคุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆฮาเลลูยาคารามาราเซคาลามาราเซคาลาโอรามาราเซคาตาซาลามาราเซคาลาคุณจะหว่านในพระวิญญาณต่อต่อไปคุณจะใช้เวลากับพระเจ้าคุณจะนมัสการพระเจ้าอธิษฐานและสิ่งดีๆคุณจะกินสิ่งเหล่านั้นฮาเลลูยาสันติสุขของพระองค์การปกป้องของพระองค์ฮาเลลูยาความชื่นบานของพระเจ้าอันนี้เป็นผลดีที่พระเจ้าประทานกับคุณฮาเลลูยาฮาเลลูยาสันติสุขที่เกินความเข้าใจพระเจ้ากำลังประทานวันนี้ฮาเลลูยาสันติสุขที่เกินความเข้าใจและสันติสุขที่ไม่มีใครเอาจากคุณได้ฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาคารามาราเซคาลาโอ้ฮาเลลูยาโอ้วันนี้คุณกำลังหว่านในพระวิญญาณแล้วฮาเลลูยาสิ่งดีๆกำลังมาถึงคุณฮาเลลูยาสิ่งดีๆสิ่งดีๆกำลังมาฮาเลลูยาสุขภาพที่ดีสันติสุขของพระเจ้าจะไม่มีความซึมเศร้าอีกต่อไปในพระนามของพระเยซูคริสต์รับสันติสุขของพระเจ้าฮาเลลูยาสุขภาพที่ดีต่อต่อไปฮาเลลูยาคารามาราสิคาและชัยชนะของพระเจ้าชัยชนะของพระเจ้ารับชัยชนะของพระเจ้าฮาเลลูยาคารามาราสิคาลามาราสิคาลามาราสิคาราฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาวันในพระวิญญาณต่อต่อไปอย่ามัวลาในการทำดีอย่ามัวลาในการทำดีให้เวลากับพระเจ้าไม่ว่าในการอธิษฐานในการนมัสการในการอ่านพระคัมภีร์และคุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่สิ่งดีๆฮาเลลูยาในเวลาอันสมควรของพระองค์ฮาเลลูยาช่วยคนที่มีการต้องการต่อต่อไปฮาเลลูยาข้ามาสิคารามาราสิคาราพระเจ้าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ชอบธรรมยุติธรรมอะไรที่เราหว่านเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านั้นในวันเวลาของพระเจ้าฮาเลลูยาหว่านในพระวิญญาณต่อต่อไปวางใจพระเจ้าวางใจพระเจ้าในนามของพระเยซูฮาเลลูยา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 คารามาราสิคาราฮาเลลูยาฮาเลลูยาหว่านต่อไปในพระวิญญาณในพระนามของพระเยซูคริสต์และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่จะให้คุณกินผลดีในแผ่นดินฮาเลลูยาฮาเลลูยาอะไรที่คุณทำขอพระเจ้าทำให้สิ่งเหล่านั้นชำเริญขึ้นฮาเลลูยาและประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจประทานสุขภาพที่ดีกับคุณต่อต่อไปการปกป้องของพระเจ้าอยู่กับคุณกล้าที่จะหว่านในพระวิญญาณกล้าที่จะหว่านในพระวิญญาณต่อต่อไปไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนไปไหน หว่านในพระวิญญาณฮาเลลูยาและในวันเวลาของพระเจ้าคุณจะเก็บเกี่ยวฮาเลลูยาฮาเลลูยาคารามาราเสคาราตารามาราเสคารามาราเสคาลามาราเสคา Thank you ขอบคุณพระเจ้าคุณกำลังหว่านในพระวิญญาณวันนี้หว่านโตโตไป รักพระเจ้าโตโตไปเชื่อฟังพระพระเจ้าโตโตไปฮาเลลูยาและพระเจ้ากำลังประทานสติปัญญากับคุณวันนี้ฮาเลลูยาคุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณต้องการฮาเลลูยาสติปัญญาฤทธิ์เดชในการรับใช้พระเจ้าฮาเลลูยาและจากภายในของคุณจะมีสันติสุขที่เกินความเข้าใจในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา Thank you Jesus ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาพระเจ้ารักคุณฮาเลลูยา พระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับคุณ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตพระเจ้าจะเริ่มตามสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณรับสิ่งเหล่านี้วันนี้ฮาเลลูยาและวางใจพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาเพราะพระเจ้ามีแผนการฮาเลลูยาคารามาราสิคาลามาราสิคาตารามาราสิคาลามาราสิโอ้ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอย่ามัวลาในการทำดีตามสิ่งที่ดีๆต่อๆไปว่าในพระวิญญาณต่อๆไปฮาเลลูยาอะไรที่คุณหว่านคุณจะเก็บเกี่ยวอย่างแน่นอนฮาเลลูยาคารามาราเสคารามาราเสคาซาลามาราเสคาลาซาลามาราเสคาลามาราเส ตารามาราเสคาตาสาระโอ้ฮาเลลูยาโอ้ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาที่คุณกำลังหว่านในพระวิญญาณคุณกำลังเริ่มเก็บเกี่ยวและจะเก็บเกี่ยวมากขึ้นต่อต่อไปหว่านในพระวิญญาณต่อต่อไปเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าในการนมัสการในการอธิษฐานและคุณจะเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีที่พระองค์กำลังเตรียมไว้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอย่ามัวลาในการอธิษฐานด้วยอย่ามัวลาตรง อดทนต่อไปอดทนต่อต่อไปและคุณจะเห็นผลในความอดทน คือความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าว่าในพระวิญญาณต่อต่อไปอธิษฐานทุกวันมากขึ้นมากขึ้นและพระเจ้าจะตอบสิ่งที่คุณต้องการ พระเจ้าประทานสติปัญญากับคุณสติปัญญามาจากพระเจ้ารับสติปัญญาวันนี้ร่ำขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาและใช้เวลากับพระเจ้าใช้เวลาใช้เวลาไม่ว่าในการนมัสการในการฟังเพลงนมัสการและพระเจ้าจะเริ่มทำงานในชีวิตของคุณฮาเลลูยาฮาเลลูยาและการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นคุณจะได้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาจงเชื่อในสิ่งเหล่านี้เชื่อในสิ่งเหล่านี้ วันต่อไปวางใจพระเจ้าอธิษฐานต่อไปฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาและคุณกำลังหว่านในพระวิญญาณแล้วฮาเลลูยาหว่านต่อต่อไปและคุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งสวยงามฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาโอ้ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาคุณกำลังหว่านในพระวิญญาณหว่านต่อต่อไปและคุณจะเก็บเกี่ยวคุณจะเป็นคนหนึ่งที่จะปรนนิบัติพระเจ้า และพระเจ้าจะใช้คุณอย่างมากมายฮาเลลูยาจะพระเจ้าจะใช้คุณฮาเลลูยาฮาเลลูยาคารามาราเสคาลาฮาเลลูยา คารามาราเสคาตาคารามาราเสคาตาสาระฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้คารามาราเสคาลามาราเสคาลาโอ้ขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยา หว่านในพระวิญญาณต่อต่อไปอันนี้เป็นฤดูในการหว่าน หว่านต่อไปใช้เวลากับพระเจ้าต่อต่อไป โดยการนมัสการอธิษฐาน และภาวนาพระคำของพระเจ้า ลามาสิคาระและคุณจะเก็บเกี่ยวจะเก็บเกี่ยวสิ่งเหล่านี้ คุณสามารถนำคนมากมายมารู้จักพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาคารามาราสิคาลา ตารามารัมฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าที่คุณกำลังหว่านในพระวิญญาณอย่ามัวล้าในการหว่านในพระวิญญาณหว่านต่อต่อไปและคุณจะเก็บเกี่ยวมากกว่าสิ่งที่คุณหว่านฮาเลลูยาหว่านต่อต่อไปและคุณจะเก็บเกี่ยวมากกว่าสิ่งที่คุณหว่านอย่ามัวล้าต้องเข้มแข็งต่อต่อไปในการหว่านในพระนามของพระเยซูในพระนามของพระเยซูในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าอาเมนฮาเลลูยา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาให้กีตาร์หว่านในพระวิญญาณต่อต่อไปใช้เวลากับพระเจ้า และวันนี้พระเจ้าประทานสุขภาพที่ดีกับคุณฮาเลลูยาภูมิคุ้มกันในร่างกายจะปกติฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูคริสต์คุณจะมีสุขภาพมีกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้าวันนี้หว่านในพระวิญญาณต่อไปอธิษฐานนมัสการพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์และคุณจะเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่พระองค์เตรียมไว้สำหรับคุณฮาเลลูยาขอพระเจ้าไว้พรเขาด้วยให้เขามีสติปัญญาในการเล่นดนตรีพระองค์เจ้าครับเพื่อสามารถใช้การเล่นนี้ในการนมัสการพระเจ้าในการปรนนิบัติพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาขอพระเจ้าไว้พรคุณต่อไปที่คุณกำลังหว่านในพระวิญญาณคุณกำลังหว่านในพระวิญญาณคุณจะเก็บเกี่ยวคุณจะเก็บเกี่ยวอย่างมากมายมากกว่าสิ่งที่คุณหว่านฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ขอบคุณพระเจ้า สำหรับมาธิวพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาให้มาธิวเริ่มหว่านในพระวิญญาณฮาเลลูยาฮาเลลูยาเลิกในการหว่านในเนื้อหนังตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหว่านในพระวิญญาณใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานฟังคำสอนคำเทศนาและเพลงนมัสการพระเจ้าและพระเจ้าจะปลดกำลังปลดปล่อยคุณวันนี้ในสิ่งที่ทำให้คุณไม่สามารถปฏิเสธได้เวลาตัดสินใจที่จะหว่านในพระวิญญาณพระวิญญาณของพระเจ้าจะช่วยคุณและจะประทานความปรารถนาใหม่ความปรารถนาที่มาจากพระเจ้าฮาเลลูยาเพราะพระเจ้ารักคุณเพราะพระเจ้ามีเป็นขั้นที่ดีในชีวิตของคุณฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาและความสามารถที่คุณมี ใช้สิ่งเหล่านี้ในการหว่านในพระวิญญาณในการรับใช้พระเจ้าฮาเลลูยาและคุณจะมีความชื่นบานจะมีสันติสุขและคุณจะเป็นความสว่างด้วยกับคนที่อยู่รอบๆคุณฮาเลลูยาคุณจะรับการเปลี่ยนแปลงโดยพระวิญญาณของพระเจ้าโดยพระวิญญาณของพระเจ้าฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูในพระนามของพระเยซูฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาไฟของพระวิญญาณวันนี้กำลังแตะต้องคุณฮาเลลูยาในพระนามของพระเยซูอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา